วันนี้หมอมนนะคะจะเอาผลไม้และผักต่างๆสีม่วงนะคะ7อย่างมาฝากเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพจเบาเบาเบาหวานค่ะ สารสีม่วงนะคะไม่ใช่สารที่หาง่ายๆนะคะเพื่อนๆไม่งั้นลองสังเกตรอบตัวนะคะผักผลไม้ต่างๆส่วนใหญ่เป็นสีเขียวสีแดงสีส้มสีเหลืองใช่ไหมคะแต่ไม่ค่อยมีอะไรเป็นสีม่วงค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นสารที่หายากนะคะเพื่อนๆและสารนี้นะคะเป็นสารประกอบกลุ่มแอนโทไซยานินค่ะเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้เซลล์ผิวของเราเต่งตึงนะคะทำให้ต่อต้านการแก่ก่อนวัยของเซลล์ต่างๆอวัยวะต่างๆรวมถึงในกรณีที่ทานพร้อมน้ำตาลหรือไขมันนะคะสารแอนโทไซยานินนะคะซึ่งในธรรมชาติเขาสร้างมาคู่กันเลยก็คือมักจะอยู่ในผลไม้ใช่ไหมคะที่มันมีน้ำตาลเขาก็จะช่วยทำให้น้ำตาลนะคะในเลือดใช้เวลาในการขึ้นช้าๆนะคะทำให้น้ำตาลไม่สูงจนเกินไปค่ะ อันแรกเลยคือมันม่วงค่ะมันสีม่วงนะคะไม่ว่าจะเป็นมันเทศหรือว่ามันหวานนะคะมีความหนึบความหอมใช่ไหมคะเพื่อนๆเอาไปประกอบอาหารได้หลายแบบนะคะทั้งเรื่องของใส่เข้าไปในแบบหม้ออบลมร้อนนะคะเอาไปนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าฝานเป็นชิ้นบางๆนะคะแล้วก็เอาไปทำ air fry นะคะคล้ายๆกับเฟรนช์ฟรายนะคะมีประโยชน์กับเฟรนช์ฟรายแน่นอนนอกจากจะมีสารม่วงนะคะหรือว่าสารแอนโทไซยานินเนี่ยฉ่ำๆแล้วนะคะก็ยังมีสารอื่นๆเช่นเบต้าแคโรทีนซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A นะคะช่วยในการมองเห็นด้วยค่ะ อันที่2ก็คือมะเขือม่วงค่ะเป็นพืชผักสวนครัวเรานี่เองเพื่อนทายสิคะว่าสารม่วงเนี่ยอยู่ในที่ไหนเยอะที่สุดแน่นอนค่ะถูกต้องนะคะอยู่ที่ผิวของมะเขือม่วงค่ะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบอาหารนะคะถ้าเป็นไปได้นะล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็หั่นบางๆนะคะให้ติดตัวผิวเขาเข้าไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเอาไปย่างนะคะหมอแนะนำทำเป็นเมนูย่างหรือว่าเอาไปอบลมร้อนนะคะแล้วก็หยอดน้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะอร่อยมากเลยค่ะและสิ่งที่ต้องระวังนะคะถ้าใครทานมะเขือม่วงบ่อยๆจะต้องระวังเรื่องของสารออกซาเลตนะคะซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้ถ้าใครเป็นนิ่วจากสารตัวนี้นะคะอาจจะต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าระวังไม่ให้ทานเยอะจนเกินไปค่ะ พืชชนิดที่3ก็คือข้าวโพดม่วงค่ะหาได้ยากเหมือนกันนะคะแต่ว่ามีรสชาติอร่อยแล้วก็มีความหนึบนะคะเจ้าข้าวโพดม่วงนะคะมีสารแอนโทไซยานินฉ่ำๆเลยค่ะรวมถึงนะคะมีกากใยอาหารเยอะมากๆเลยนะคะช่วยในการย่อยนะคะช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลไขมันส่วนเกินนะคะที่คุณทานไปพร้อมกันด้วยค่ะ ข้อ4ค่ะหมอขอพูดถึงเรื่องมังคุดค่ะมังคุดนะคะมีความม่วงนะคะเนื้อของเขาก็มีตัวสารแอนโทไซยานินด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีสารอื่นๆนะคะที่เขาเชื่อกันว่าต้านอนุมูลอิสระรวมถึงในหลายงานวิจัยนะคะก็ช่วยต่อต้านเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะคะก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ ข้อ 5 ค่ะกะหล่ำปีม่วงค่ะกะหล่ำปีม่วงนะคะมีประโยชน์มากๆเลยนอกจากมีสารแอนโทไซยานินนะคะก็ยังมีสารที่เขาเชื่อว่าช่วยในการขับพิษจากตับของเราได้ด้วยนะคะเมนูที่แนะนำนะคะเอาไปซอยบางๆนะคะไปกินกับถั่วนะคะแล้วก็ทำเป็นสลัดนะคะใส่เป็นสลัดถั่วอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเบื่อข้าวขาวที่ทานอยู่นะคะถ้าลองเปลี่ยนใจนะคะลองมาทานข้าวสีนิลดูไหมคะเพราะว่าข้าวสีนิลนะคะเป็นข้าวที่เม็ดดำใช่ไหมคะมันจะมีความหนึบกว่านะคะอาจจะเคี้ยวยากกว่านะคะในคนสูงอายุอาจจะไม่ชอบนะคะแต่ในเพื่อนๆวัยรุ่นนะคะที่ลองทานนะคะบางคนก็ติดใจนะคะแล้วก็มีสารแอนโทไซยานินเยอะด้วยนะคะดีกับสุขภาพนะคะรวมถึงมีไฟเบอร์นะคะหรือกากใยอาหารก็เยอะกว่าข้าวปกติรวมถึงมีพวกซิงค์นะคะหรือสังกะสีและธาตุเหล็กนะคะสูงกว่าข้าวปกติที่ทานด้วยค่ะ อันสุดท้ายนะคะหมอมนขอแนะนำเพื่อนๆถึงตัวนี้ค่ะกระเจี๊ยบค่ะซึ่งหาง่ายมากนะคะมีสารแอนโทไซยานินฉ่ำๆเลยนะคะเป็นสารสีม่วงที่ดีมากๆนะคะนำมาคั้นน้ำก็ได้นะคะนำไปประกอบอาหารได้บ้างเหมือนกันนะคะแล้วก็มีกลิ่นมีรสเฉพาะตัวที่เปรี้ยวนะคะทำให้เพื่อนๆตื่นด้วยค่ะรวมถึงในกระเจี๊ยบนะคะก็จะมีวิตามินซีสูงนะคะทำให้ผิวนะคะเต่งตึงนะคะเนื่องจากช่วยในการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะรวมถึงมีสารนะคะที่ช่วยทำให้ขับพิษจากตับได้ด้วยค่ะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะครบแล้วนะคะสำหรับพืช7อย่างนะคะก็ลองไปหาทานกันดูนะคะเพราะมีสารแอนโทไซยานินที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยชะลอความแก่รวมถึงทำให้เส้นเลือดแข็งแรงแล้วก็ลดการหลั่งน้ำตาลเข้าในหลอดเลือดด้วยนะคะมีประโยชน์ต่อสุขภาพแน่นอนค่ะใครที่ฟังแล้วถูกใจนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะ